ภาษาอังกฤษมีความสำคัญในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เพื่อการสื่อสารในอำเภอปาย ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย อาจารย์ศิริลักษณ์ กัญญา พร้อมด้วยคณะทีมงาน U2T ตำบลแม่ฮี้ จัดกิจกรรมอบรม พัฒนาคุณภาพการศึกษาภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารสำหรับการท่องเที่ยวในชุมชน โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์อัมพวรรณ อิ่มเอมทรัพย์ และอาจารย์อาทิตย์ ศรีจันดร เป็นวิทยากรอบรมในครั้งนี้ การอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง ได้รับความอนุเคราะห์จากนายชยุทธ ข่าขันมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง ให้ใช้สถานที่ในการฝึกอบรมนักเรียนในครั้งนี้ การอบรมนี้มีจุดประสงค์เพื่อฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษขั้นพื้นฐาน ที่สามารถใช้ได้จริงในการสื่อสารสำหรับการท่องเที่ยวในชุมชน อีกทั้งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ยังมีการฝึกอบรมทำอาหารว่างอย่างอาคาเป้ และเครื่องดื่มซอฟต์ดริงก์สามารถต่อยอดไปใช้ในอนาคตได้ สามารถติดตามผลงานของพวกเรากลุ่ม U2T ทีมตำบลแม่ฮี้โดยช่องทางแฟนเพจ Facebook โดย search คำว่า U2T ตำบลแม่ฮี้หรือในช่องทาง YouTube โดย search คำว่า U2T MHteam นะครับ ครั้งต่อไปพวกเราจะมีผลงานหรือกิจกรรมดีๆให้เพื่อนๆได้รับชม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ